ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจOonSon Udonค่ะ วินาทีนี้เชื่อเลยค่ะว่าบ่มีผู้ใดคงบ่ฮู้จักชาริล ชัปปุยส์ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นหนุ่มฮอตทำสาวไทยมโนกันเป็นแถบๆ ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นผู้มีอิทธิพลทางจิตใจสาวไทยไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูท่าจะขึ้นแท่นเป็นหนุ่มที่มีเมียหลายที่สุดในประเทศไทยไปซะแล้วละมั้ง หลังจากพ่อหนุ่มชาริล ชัปปุยส์มิดฟิลด์สุดหล่อโตเก่งของทีมชาติไทย ระเบิดฟอร์มเก่งในการแข่งขันฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2014 ตั้งแต่รอบแรก เล่นเอาสาวแท้สาวเทียม กรี๊ดสนั่นหวั่นไหวทุกครั้งที่มีภาพของหนุ่มคนนี้โผล่มาบนหน้าจอ แม้แต่สาวไทยก็ยังกรี๊ดกันนำมากระจายค่ะ แต่ก็บ่แม่นแค่สาวไทยประเทศเดียวที่กรี๊ดหนุ่มหล่อเบอร์ 7 รายนี้ เห็นว่าสาวมาเลเซียคู่แข่งในนัดชิง ก็สมัครมาเป็นศัตรูหัวใจสาวไทยอีกนับบ่ถ้วน บางคนเพ้อถึงขนาดแต่งกลอนให้เลยนะขอบอก รวมทั้งสาวฟิลิปปินส์เวียดนามก็ยังแอบปลื้มลีลาและใบหน้าของหนุ่มหน้ามนคนนี้กับเขาเหมือนกัน แหม แบบนี้สาวไทยก็คงเหนื่อยแย่เลยค่ะ ครั้นจะสู้รบปรบมือยื้อแย่งกับเพื่อนร่วมชาติด้วยกันก็ยังบ่พอ ยังต้องคอยระวังสาวเพื่อนบ้านมาฉกสมบัติของชาติไปอีกต่างหาก เห็นแล้วบ่รู้จะอิจฉาหวานใจตัวจริงของหนุ่มชัปปุยส์ดีหรือเปล่า ก็แฟนหนุ่มเสน่ห์แรงจนมีสาวๆรุมทึ่งซะขนาดเนี่ย คนนี้หยังผู้หญิงไทยเกือบครึ่งประเทศอยากเป็นเมีย กรี๊ดแต่หนุ่มชัปปุยส์ เดี๋ยวขุนพลนักเตะชาวไทยคนอื่นๆที่หล่อๆก็ยังมีเนาะค่ะ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจกันไปใหญ่ จังใดก็ตามต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลชาวไทยนำที่ได้เป็นแชมป์ในปีนี้ แล้วกลับมาติดตามกันรายงานข่าวทั้งเว็บเพจOonSon Udonกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงOonSon Udonเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน